Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ เตรียมพบกับสงครามแห่งศักดิ์ศรีที่หยามกันแบบไม่ไว้หน้า
พี่ใช้สมองไปเสี้ยวเดียวใช่ป่ะ
ผมลุกขึ้นมาเนี่ยผมวางสมองไว้ตรงนู้นผมวางสมองไว้ตรงนู้นเลยนะ
โอ้ย
ไม่ถ้าไม่มีหยิบของผมมาใช้หยิบของผมมาใช้
คราวหน้าถ้าเจอสามคนนี้ไม่มานะ
ไม่ก็แค่นิดเดียวสี่สิบห้าต่อแปดต่างกันแค่
สามสิบกว่า
สามสิบจ้า
แล้วมาย้อนวันวานกับบ boy_pisanu กับนางเอก เอ็ม วี ระดับ masterpiece
เฮ้ยแพทเคยเล่น เอ็ม วี ให้เขานะ
ใช่เป็นนางเอก เอ็ม วี ก็มันคิดถึง
ไม่มันคิดถึง
ไม่
เออใช่ลืมไปเลยว่านางร้องตายแล้วนางร้องตายแล้ว
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาที
ฉันยังถามว่า รักใคร
อะไรอะไรส่งอะไรมา
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus